สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอ้อจะให้เล่นเกมการศึกษานะคะ ให้เด็กๆเตรียม ใบงานมา1ใบนะคะ ที่คุณครูแจกไปให้ แล้วก็ดินสอหรือสีก็ได้นะคะ และของเล่นชิ้นเล็กๆ1ชิ้นนะคะ อะไรก็ได้ที่เด็กๆมีที่บ้านนะคะ อย่างเช่นตุ๊กตาตัวเล็ก รถ เครื่องบิน สัตว์ก็ได้ ค่ะ เด็กๆเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆเตรียมดินสอเรียบร้อยหรือยังคะ เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นให้เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะเดินทางเริ่มจากมุมไหนของกระดาษนะคะ ให้เด็กๆเลือก1จุดนะคะ เป็นจุดสตาร์ท และเด็กๆก็จินตนาการว่าเด็กๆจะมาหยุดตรงจุดไหน ค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ คุณครูเริ่มจากจุดนี้นะคะ เป็นจุดสตาร์ท เด็กๆวาดลากเส้นอย่างอิสระค่ะ ลากไปเลยค่ะ จะโค้งเส้นหยักเส้นเฉียงได้หมดเลยนะคะ เป็นรูปคลื่นก็ได้ค่ะ เลี้ยว โค้งได้หมดเลย เส้นเฉียงเส้นทะแยงมุมได้หมดเลยนะคะ ให้เด็กๆใช้พื้นที่ให้ ครบนะคะ ให้ได้เยอะที่สุด ลากเส้นให้ยาวที่สุดค่ะ จะทะแยง ม้วนได้นะคะ ค่ะ ค่อยๆลากนะคะ ลากมา อย่าให้เส้นไป ตัดกันนะคะ ค่ะ ลากมาเลยค่ะ เมื่อเด็กๆรู้ จุดสิ้นสุดแล้วว่าเด็กๆจะออกทางไหน เด็กๆก็ ออกเลยค่ะ เสร็จแล้ว คุณครู ออกทางนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆทำหัวลูกศร แบบนี้ค่ะ สิ้นสุดการเดินทางของเรา จากนั้นให้เด็กนำ ของเล่นที่เด็กๆเตรียมไว้ ที่คุณครูบอกตั้งแต่แรกนะคะ เป็นของเล่นชิ้นเล็กๆ ใช้ในการทาง ค่ะ อย่างเช่นตุ๊กตา รถ หรือจะเป็นสัตว์ ของเล่นอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบ มาเริ่มเลยค่ะ เริ่มเดินทางกันตามเส้นที่เด็กๆได้ วาดไว้ตะกี้นะคะ ค่ะ เดินทางกันเลยค่ะ ค่ะ ตรงไหนที่เด็กๆม้วนไว้นะคะ ก็เด็กๆก็ต้องม้วนต้องโค้งเดิน ตามเส้นนะคะ ออกนอกเส้นที่เรา วาดไว้นะ ค่ะ ค่อยๆเดินมา ค่ะ เดินมาตามเส้นทางที่เราวาดไว้ค่ะ ตรงไหนโค้งเด็กๆก็ต้องโค้งตามนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็โค้งมา ค่ะ เดินตาม เส้นที่เรา วาดไว้ตะกี้นี้ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เอ จะถึง บ้านเราหรือยังเนาะ เอ๊ะ ถึงหรือยังคะเด็กๆ เย้ ถึงแล้ว โอเคค่ะ ค่ะ หรือจะเป็นรถ เด็กๆ เด็กผู้ชายก็มาดูรถนะคะ รถ เด็กๆก็วิ่งเลยค่ะ วิ่งม้วนมาตามทางที่ เรา ได้ ไว้นะคะ โค้งมาเลยค่ะ โค้งมา ค่ะ เด็กๆหาชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้ เดินตามเส้นได้อย่างสะดวกนะคะ โค้ง เย้ ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆเพิ่มเติม วาดรูปเพิ่มเติมได้นะคะ จะวาด จินตนาการว่าเด็กๆเดินในสวน เด็กๆก็วาดดอกไม้เพิ่มได้นะคะ เป็นรูปดอกไม้ และระบายสีให้สวยงามนะคะ หรือเด็กๆเดินบนถนน เด็กๆจะมีอะไรคะ เด็กก็อาจจะเพิ่มเติมด้วยยานไฟจราจรใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวาดรูปได้เลยค่ะ และระบายสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ วาด รูปภาพประกอบข้างๆทางได้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำให้เด็กๆถ่ายรูปเก็บไว้ในอัลบั้มของเด็กๆด้วยนะคะ หรือถ่ายคลิปวิดีโอเวลาที่เด็กๆทำกิจกรรมให้คุณครูดูด้วย วันนี้คุณครูก็ขอจบเกมการศึกษาเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในเกมหน้านะคะ บ๊ายบาย